สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นิวอีกครั้งนะครับ กับบทเรียนโปรแกรม Adobe Premiere Pro ซี ซี สองพันสิบเจ็ด ครับผม ในส่วนของ อี พี นี้เนาะเราก็จะมาดูในส่วนของ การทำ Slow Motion และเร่งสปีดให้กับไฟล์วิดีโอของเรา ที่เราจะนำมาใช้นะครับ อตอนนี้ผมมีไฟล์วิดีโออยู่หนึ่งตัว เป็นไฟล์วิดีโอที่ไม่มีเสียงติดมาด้วยนะ สังเกตนะครับ มันไม่มีสัญลักษณ์ของเวฟนะ ก็คือสัญลักษณ์ของเสียง คราวนี้ ผมก็จะลากวิดีโอมาลงไว้ที่ไทม์ไลน์ นะ วางวางเลยฟับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ไม่ต้องตกใจครับ มันจะมีเลือก keep existing setting กับ change sequence setting หมายความว่ายังไง หมายความว่าปกติเนี่ย เวลาเราสร้าง sequence เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย อี พี ที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นใช่ไหมว่าเรามีการสร้างว่าขนาดไฟล์วิดีโอเราอะเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไหม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไหม อะไรพวกนี้คือสิ่งที่เราตั้งไว้แล้วนะ คือไอ้ keep existing setting เนี่ย มันก็จะให้ขนาดของภาพวิดีโอเนี่ย มันเท่าเดิมเท่าที่เราตั้งไว้ แต่ไอ้ change sequence setting เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนขนาดของภาพวิดีโอเนี่ย เป็นตามคลิปที่เราลากเข้าไปครับ คือเราอยากให้ มันเป็นเหมือนเดิมที่เราตั้งไว้ เราก็เลือกที่ keep existing setting ครับผม ก็ไฟล์มันก็จะอาจจะเล็ก ไปหรือใหญ่ไปบ้างก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถที่จะเลือกที่ตัวไฟล์นะ แล้วก็มาที่ Effect Control เนี่ย แล้วก็ Scale มันได้นะ โอเค คือโดยปกติเนี่ย ไฟล์วิดีโอมันก็จะเล่นเป็นตามปกติของมันไปครับ เป็น speed เขาเรียกว่าเป็น speed แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติของมัน นะ เป็นแบบนี้ เราสามารถจะทำให้มันช้าลงหรือเร็วขึ้นได้ นะ บางทีเราอยากจะ slow motion เฉพาะบางส่วน หรือว่าจะให้มัน speed เฉพาะบางส่วนเนี่ย ทำได้ครับ ง่ายๆเลยครับ ให้เราคลิกขวาที่ ไฟล์วิดีโอของเรานะ ให้เราไปเลือกที่ speed and duration ก็คือตัวเดียวกับที่เราเคยตั้งความยาวของภาพนิ่งนั่นแหละครับ ที่ speed และ duration เนี่ยนะ คลิกเลย duration เนี่ย ถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ย เราจะสามารถปรับได้ว่ามันเป็นกี่วิ ถูกต้องไหม จากคลิปเก่านะ จาก อี พี เก่าเนี่ย อย่างเช่นเป็น เจ็ด วิ หรือว่าเป็น สาม วิ หรือเป็น สิบ วิ เราปรับได้ แต่ตรงเนี้ยเราจะต้องมาดูที่ speed ครับ เพราะว่ามันเป็นภาพวิดีโอนะ ไม่ใช่ภาพนิ่ง speed ปกติมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือง่ายๆเลย ถ้าคุณอยากให้มันช้าลง คุณต้องลด ให้มันต่ำกว่าร้อยครับ อย่างเช่นผมใส่ไป ห้าสิบ นะ แล้วกดโอเค สังเกตไฟล์วิดีโอมันจะยาวขึ้นเลย นะ เห็นไหม เวลามันเพิ่มขึ้น ลองเล่นดู มันก็จะสโลว์ ช้าลงไป หรือเราอยากให้ slow อีกก็ได้นะ Speed Duration เหมือนเดิมเลย ใส่ไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ มันก็จะยาวขึ้นนะเห็นไหม เออ เวลามากขึ้นช้าลง อันนี้คือเรา slow motion มัน คราวนี้เราอยากทำให้มันเร็วนะ ทำให้มันเร็วขึ้นคือ speed มัน ก็เมื่อกี้ถ้าเราลดให้มันต่ำกว่าร้อยเนี่ย มันก็คือการ slow ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราให้เพิ่มให้มันมากกว่าร้อยเนี่ยอ่ะมากลับมาที่ร้อยอีกทีนึงนะ จะได้ไม่งงอ่ะมาดูกันที่ร้อยเป็นที่ร้อยแล้วโอเค โอเคครับ ความยาวมันประมาณ ยี่สิบสี่ วินาที เมื่อกี้พอเรา slow มันก็จะยาวไปอีกนะ เพราะมันโดน slow คราวนี้เราลองมา เร่งความเร็วมัน Speed and Duration เหมือนเดิม ลองเพิ่มเป็น สองร้อย ครับ กดโอเค เห็นไหมมันจะสั้นลง แล้วมันก็จะเร็วขึ้น ก็อย่างนี้แหละครับง่ายๆนะ Speed and Duration คลิกขวาที่คลิปนะ จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเสริมให้ครับ ตัวนี้ครับ มันชื่อว่า Reverse Speed หมายความว่าอะไร หมายความว่าให้เล่นย้อนกลับครับ คือถ้าผมติ๊กตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย วิดีโอมันจะเล่นจากท้ายไปหัว ก็คือเล่นจากจุดจบไปจุดเริ่มต้นครับอลองดู กดโอเค นะ ลองเล่นครับ เห็นไหมครับ มันเล่นจากตรงท้ายเนี่ย ไปที่หัว นะ ตรงนี้ก็คือตรงท้ายจริงๆแล้วนะ เนี่ยมันจะกลับมาที่หัว จำได้ไหมว่าหัวมันคือการพิมพ์ search ก่อน นะ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจบลงแค่นี้แหละครับ สั้นๆ เนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ และผมอาจารย์นิวก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปณที่นี้ สวัสดีครับ